สวัสดีนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็วันนี้เมย์ก็พามาเดินเลาะนะคะ ตลาดนัดเสื้อผ้ามือสองนะคะเพื่อนๆค่ะ ตลาดนัดสามโคกนะคะปทุมธานีนะคะ ก็แดดก็ร้อนเปรี้ยงเลยนะคะ ช่วงนี้อากาศนะคะฝนหยุดตกก็ร้อนมากมาย ช่วงนี้ก็ บรรยากาศ <laughs> บรรยากาศอากาศร้อนมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ <laughs> ร้อนแบบ <laughs> ขึ้นมา5 โล สบายปะล่ะ <laughs> ลูกไม่ได้ให้ทำอะไรแล้วให้อยู่บ้านเฉยๆ ก็พอดีเจอ ไอ้เสื้อผ้าเคยมาซื้อรู้จักกันนะคะ เดินเดินเนาะ เจอนะคะเพื่อนๆค่ะนี่โหน้ำหนักนะคะ อะไรก็ใส่ไม่ได้นะคะเพื่อนๆค่ะ ต้องหาซื้อไปสบายนะ <laughs> ทีนี้เอวเล็กบางแบบไม่ได้นะเพื่อนแบบอย่างหนาอย่างหนาค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้ใส่สั้นน่าจะดี ใส่ว่ายาวนะคะยาวเดี๋ยวเราก็เยอะเสื้อผ้านะ มือสองใหญ่มือสองเพื่อนค่ะ
ตัวเดียวเก้า
ก็ของเราก็ลืม หยิบเอานาฬิกามาหาใส่ถ่านค่ะไม่รู้ว่าจะมีป่ะแดดก็ร้อนมากๆเลยเดี๋ยวลองเดินดูกันนะคะเดี๋ยว survey ดูกันนะคะ
ไฮโดรเจลเริ่มต้นที่39 บาท
เดินนะคะ survey ก่อนค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็หนึ่งรอบก่อนนะคะหนึ่งรอบนะคนยังไม่ว่าเดี๋ยวพอคนมาแล้วเดินลำบากนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวค่อยมาดูนะคะตำกองมีคุยมีเขี่ยนะคะ ตัวละ10-20เองนะคะตำกองแบบนี้นะคะ ต้องมานั่งคุยเอานะเพื่อนๆค่ะ ร้านค้าก็เริ่มร้านกันแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ฝั่งฟ้าทางแล้วก็ยังมีด้านในนู้นยาวไกลนะคะเพื่อนค่ะเดี๋ยวว่าเมย์เดินไปก่อนดีกว่า นี่นะคะ เสื้อใน ไปเดินมาดู เสื้อในหลากหลาย ตัวละ50 บาทเอง <laughs> เดี๋ยวนี้ใส่แบบมันมีโครงบางเพื่อนๆค่ะเราแบบอายุมากแล้วใส่แบบ มีโครง ต้องไปดูด้านนั้นนะเพื่อนค่ะ ร้านค้าร้านตั้งอยู่หลายร้านเพื่อนอันนี้ด้านล่างของนี้ก็จะเป็นที่ตั้งร้านขายกันแต่ก็เป็นร้านจอดรถอย่างเดียวนะคะ ก็ เนี่ยนะเพื่อนค่ะ หลายหูลูกตาเลยนะคะพื้นที่ ขายนะ ก็นะคะร้อนมากแบตเตอรี่แล้ว ไม่ซื้อ มันต้องเป็นเรื่อง ไม่ นะ โรงเรียน มันนั้น ด้านใน นี่สนุก ด้วยนะคะหมวก ชอบหมวกอยาก
เอาเรื่อง
นะคะค่ะ น้อย10 บาทมาดูเพื่อนค่ะ
เอาไม่กินข้าวเที่ยงแล้ว
ที่บางส่วนนะคะ
ต้มยำ
นี่
ว่า
เมย์ซอยไปดี ซอยห้องไปนะคะเพื่อนๆค่ะ
อย่างนี้
ไปรู้สึกร้อนมากเดี๋ยวตับซอยของ
เอา ไม่ไหว
นาทีแล้วเนี่ย
ไหนไปมา
ร้อนแดดมาก
ที่
ตัว
โมงไม่ไหว
เซลล์ที่ตกนะคะอันนี้ เซลล์ที่9เนี่ย เดี๋ยวมาดู รอบร้านนั่งทานค่ะ
เพราะ
ของกินก็มีนะคะด้านหน้าก็
ตลาดนัดที่ผมเราได้ เราอยากขึ้นยาขึ้นใครต้องการขายของเสาร์อาทิตย์ได้
สะดวกบุฟเฟ่นะคะตัก ทานตัวละ9นะคะเพื่อนค่ะบุฟเฟ่ กิโลละ109ขายกิโล
เราไม่หมด
น่าจะ
หน้างาน
อาหารประเภทเพื่อนค่ะร้อนมากเลยค่ะแบบปวดจะตกนะคะเพื่อนค่ะจะ มีด้านในก็มีร้านนะคะเพื่อนค่ะ โอ้บุฟเฟ่10 บาทนะคะตรงนี้เป็นสเต็กนะคะสเต็กเนื้อนะคะสเต็กเน้นนะเพื่อนค่ะก็นะคะ นะคะเพื่อนๆค่ะเมย์ได้เสื้อไป12ตัวนะคะเพื่อนๆค่ะ ไปไม่รู้นะคะ ไปเลือกแต่ร้านที่เมย์นั่นต้องเพราะว่าไม่อยากก้มนะคะเป็นแฟนลาวเพื่อนค่ะก็ไปใส่เล่นนะคะเพื่อนๆค่ะถูกมากๆเลยนี่ มีกองพวกมือสองนะคะยังเป็นอะไรก็มาเลือกหาซื้อนะคะเมย์ก็เรียบร้อยแล้วนะคะนุ่นพระอาทิตย์โอ้โหแบบจ้าเลยนะคะเพื่อนๆค่ะก็เกือบ5 โมงเย็นนะคะวันนี้โอ้โหท้องฟ้าสวยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะวันนี้ฟ้าใสสวยมากๆเลย เมย์ก็ได้ของที่ต้องการแล้วนะคะ ได้ของที่ต้องการแล้วเดี๋ยวเมย์ก็จะกลับบ้านแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะก็โอเคนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะก็ เดินมาวันนี้พามาเดิน <laughs> ออกกำลังกายนะคะ ซื้อของตลาดนัดมือสองกันนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ หลากหลายนะคะมือดีก็ได้นะคะ แต่ว่าเมย์ก็คัดเลือกเอาเราไม่รีบนะคะเพื่อนๆค่ะไม่รีบ ก็ไปซักรีดนะคะทำความสะอาดนะคะเพื่อนๆค่ะ เราก็ใส่ได้นะคะเพื่อนๆค่ะนี่20 บาทเดี๋ยวมาดูนะคะเพื่อนๆโอเคนะคะก็เดี๋ยวเมย์เลือกของตรงนี้อีกแป๊บนึงเดี๋ยวก็จะกลับไปฝั่งกับข้าวนะคะได้ปลาทูสดมาโลนึงนะคะจะไปต้มยำไม่รู้ว่าจะถึงบ้านปลาทูจะเน่าหรือเปล่านะคะเพื่อนๆค่ะเพราะแดดร้อนมาก กับ หอยแมงภู่นะคะเพื่อนๆค่ะอยากทานผัดโหระพาก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะเมย์กราบขอบพระคุณล่วงหน้านะคะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวกลัวติดลิขสิทธิ์เพลงนะคะบ๊ายบายค่ะ